กล้องเขาให้ตั้งไว้ ก่อนที่จะเข้าด่านรถจะเข้าด่าน อยู่ตรงไหน
หลักๆมีครับ
ตามหลักมันต้องมีแหละแต่วันนี้ไม่มีไม่มีแล้วท่านมาตั้ง
อ่ามันชำรุดชำรุด ครับครับถูกต้อง
มันส่งซ่อมบำรุงอยู่ครับ
ส่งซ่อมลง
ไม่ใช่ถ้าถ้าอุปกรณ์ไม่ครบตามที่ระเบียบเขาวางไว้ถ้า
เราใช้กล้องอ่าของสายตรวจที่ประจำจุด
ไม่ใช่ดีเอาตามระเบียบประชาชนต้องเห็นว่ากล้องเนี่ยมันต้องตั้งก่อนรถที่จะเข้าด่าน ใช่ไหมอันนี้เขาที่เขาออกระเบียบตรงนี้มาเพื่อป้องกันการทุจริต
ถูกต้องครับถูกต้อง
เอาแล้วถูกต้องแล้วอยู่ไหนอ่ะ
กล้องมันชำรุดก็เลยใช้
มันชำรุดถ้ามันไม่พร้อมท่านก็ต้องไม่ตั้ง
กล้องตัวเสื้อไปนะครับ ครับ
หลังจากที่เกิดความสงสัยในหมู่ประชาชนนะครับสืบเนื่องจากเพจอย่าหาทำนะครับได้เอาคลิปการตั้งด่านของตำรวจสภ.เมืองจังหวัดนครสวรรค์มาเผยแพร่แล้วผู้คนเนี่ยนะครับก็ตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับอุปกรณ์การตั้งด่านกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆของการตั้งด่านนั้นว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายใช่หรือไม่อย่างไรนะครับทั้งเรื่องของชื่อหัวหน้าด่านนะครับคนที่ทำงานอยู่กับคนที่มีชื่ออยู่บนป้ายเนี่ยก็ก็ไม่ตรงกัน หลังจากนั้นคนที่เข้าไปถ่ายคลิปเขาก็สงสัยว่าตำรวจสามารถเรียก ให้คนขับรถคน โดยสารมาเนี่ยนะครับไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดข้างทางได้เลยหรือไม่ ระยะของเอ่อเอ่อป้ายแจ้งเตือนด่านเนี่ยนะครับมันต้องบอกก่อนอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ทำหรือไม่แล้วก็อีกหลายๆประการก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นด่านที่ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าชวนให้สงสัยประมาณแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคลิปนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางซึ่งล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ผู้กำกับสภ.เมืองจังหวัดนครสวรรค์ออกมาแล้วท่านชี้แจงแบบนี้นะฮะลองฟังดูนะ ท่านบอกว่ามันเป็นคลิปเก่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาละปีนี้แหละ คลิปเก่ายอมรับนะว่าด่านในวันนั้นเนี่ยอุปกรณ์ไม่ครบแต่ก็อยากจะให้เห็นใจตำรวจเหมือนกันเพราะมีสายรายงานสถานการณ์มาด่วนว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดผ่านถนนเส้นทางดังกล่าวนะครับจึงรีบเลย จึงรีบมาตั้งด่านนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรไม่ครบนะฮะแล้ววันดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็ตั้งด่านแค่เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นส่วนการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดคนที่เขา ยอมตรวจเนี่ยนะครับเขาก็ยินยอม และเนื่องจากว่ามันมีสายข่าวไงรายงานว่าจะมีขบวนการยาเสพติดผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจเองก็เลยต้องรีบแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังฝากนะยังฝากไปถึงคนที่เอาคลิปไปเผยแพร่คนที่ไลฟ์สดแล้วก็มากล่าวหาให้เสียเสียหายหายนะครับหากไม่เป็นความจริงหากไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยระวังว่าจะถูกดำเนินคดีด้วยโอ้โหนะผู้กำกับก็ตอบโต้ซัดออกไปแบบนี้นะบอกว่าต้องฟังทางตำรวจเหมือนกันนะทีนี้ก็อยากจะฝากไปถึงประชาชนนะว่าการที่ตำรวจเขาตั้งด่านการที่ตำรวจเขากวดขันทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องวินัยจราจรทำไปเนี่ยก็เพื่อประชาชนทั้งนั้นทำไปก็เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนความปลอดภัยของสังคมส่วนรวมนะครับผมสรุปสั้นๆง่ายๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมรับทราบด้วยนะฮะคุณผู้ชม ฟังแบบนี้ เชื่อฝ่ายไหนมากกว่ากันคือฝ่ายแรกเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันไม่ครบทำไมไม่ตั้งด่านให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอมันไม่ถูกต้องพอมันไม่ถูกระเบียบคนก็จะสงสัยไงว่ามันมีตื้นลึกหนาบางหรือไม่แต่ล่าสุดผู้กำกับก็บอกว่าอ๋อยอมรับอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ยแต่สาเหตุที่มันไม่ครบก็อยากจะให้เข้าใจตำรวจด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมได้ยินได้ฟังแบบนี้มีความคิดเห็นแล้วก็เชื่อฝ่ายไหนพูดมากกว่ากันครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy Yukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมน้ำตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ